วันนี้เราเข้าเมืองกันนะคะ มาหาหมอตา บรรยากาศดีมาก ท้องฟ้านี่โคตรใสเลยอะ แวะเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง เด็กปั๊มคุ้นๆนะ ที่นี่ไม่มีเด็กปั๊มเติมเองจ้า ระหว่างรอคุณชายเลือกรองเท้าเทนนิสนะคะ เรา เมื่อกี้แอดไป หาหมอตามาเนาะเป็นต้อตาต้อ ลม มีแบบแสบตานู่นนี่นั่นนะคะ ต้องใส่แว่นตากันแสงตลอดนะคะ เพื่อไม่ให้แบบ อาการมันแย่ขึ้นเนาะ ที่นี่ก็รักษาฟรีนะจ๊ะ ไปหาหมอตาเมื่อกี้คือนัดคิว ที่ฝรั่งเศสเป็นระบบนัด ที่เมืองไทยนี่สามีก็งงนะว่า เวลาฉันจะไปหาใครฉันนัดได้ไหม เขานัดไม่ได้ ต้องไปใครมาก่อนได้ตรวจก่อนนะคะอันนี้นัดก็แป๊บเดียวนะนัดแล้วก็ไปตรวจตาเข้าพบหมอนะ ปรากฏว่าได้ยาหยอดมาหยอดนะคะ ก็จ่ายไปสำรองจ่ายก่อนนะคะ ที่นี่การรักษาฟรียกเว้นแบบบางอย่างที่ไม่ได้ครอบคลุมนะคะ ก็ซื้อประกันเพิ่มเนาะ อันนี้ตรวจตาได้ยาหยอดมาได้ใบสั่งให้ไปตัดแว่นตาเพิ่มนะคะ ก็แค่ 27 ยูโร พันเดียวไม่แพงเลยทุกคนแบบว่าโหตรวจตาละเอียดมากนะคะ ให้คำปรึกษาดีมาก ราคาเกือบเท่าเมืองไทยเลย เมืองไทยขนาดตอนนั้นแอดไปทั้งได้ยาทั้งตรวจตานี่จ่ายไป 1,500 นะทุกคนเห็นไหมชีวิตต่างแดนค่ะคุณขานะเป็นโอกาส ที่เราแบบได้สิทธิ์ <laughs> ได้ใช้สิทธิ์ตามพลเมืองฝรั่งเศสกับเขานะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะคะ ก็สถานการณ์รีบๆเนาะไปร้านที่แบบว่า เร็วๆนะคะ เพราะถ้าเข้าร้านอาหารนี่คือรอไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงนะ กว่าจะได้สั่งออเดอร์กว่าจะอะไรเนี่ย ดังนั้นเราต้อง ไปร้านแบบ feel ข้าวแกงเมืองไทยค่ะทุกคนนะ ตามแอดไปดูกันเลยค่ะทานอาหารกันนะคะ อยู่ที่เมืองนอกเนี่ย ใช้ชีวิตเพื่อกินเพื่ออยู่ค่ะ เพราะว่าไม่มีอาหารอะไรถูกปากแบบแซ่บๆเหมือนบ้านเรานะคะแอดก็เป็นกินอะไรก็ได้ประทังชีวิตไปวันๆนะคะ เข้าคิวค่ะ อันนี้แบบบริการตัวเองนะคะร้านนี้ ก็ค่ะ ขนมปัง ก็เหมือนข้าวบ้านเรานั่นเอง มีทิชชู่นะจ๊ะ ช้อนปัง ขาดไม่ได้ฝรั่งเศสขนมปัง แล้วก็ไหลไปค่ะ ไปเลือกเอาค่ะ จะเอาอะไรนะคะ ก็หยิบนะคะ ก็จะเป็นพวกสลัดเนาะ ก็น่ากินนะคะ สลัดแซลมอนก็ 80 บาท 120 ราคาก็ อันนี้ 120 ราคาก็แรงอยู่นะ นี่ก็หมดของหวานนะคะ เค้กดีกว่า อันนี้ก็ประมาณ70กว่าบาท เอาเค้กโหเค้กน่ากินนะ เค้กก็ไม่ค่อยแพงนะคะ เค้กถ้าเทียบกับบ้านเรา เมนูหลักนะคะ ก็จะมี แล้วก็มาจ่ายตังค์กันนะคะ การกระลงอาหารนะคะ ก็ดีอยู่ นี่ก็จะน้ำดื่ม ถ้าใครสั่งกาแฟก็มารับกาแฟที่นี่นะคะ เอาแก้วมา ทั้งหมดนี้ก็เกือบ700 บาทนะคะ อันนี้คือแบบธรรมดาธรรมดา เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ออกไปเดินข้างนอกกันนะคะ อากาศดีมากนะคะ 20 องศาแดดดี แต่ว่าก็หนาวๆสำหรับเราคนไทยเนาะผู้มาจากอุณหภูมิ 40 องศา มานี่ 20 องศาอากาศดีค่ะทุกคน ถ้าอยู่เมืองไทยมันร้อนนะคะ ย้ายประเทศสิคะ มาอยู่ฝรั่งเศสด้วยกันก็ได้ คือ ดีมาก อากาศกำลังดีนะคะ เย็นๆนิดนึง หนุ่มฝรั่งเศสหล่อมาก อากาศดีมากนะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นแบบมุมช้อปปิ้งร้านค้าต่างๆ วันนี้คนน้อยมากเลยอ่ะ วันนี้วันพุธน่ะ ปกติคือต้องเต็มลานช้อปปิ้งนี้นะคะ แปลกมากสำหรับฝรั่งเศสเนาะ เพราะว่าทุกที่จะเต็ม คนหล่อข้างหลังอ่ะ หล่อมากอ่ะ คือที่นี่เดินไป ทุกๆ1 เมตรนะคะ คนหล่อก็จะเดินผ่านเรามาค่ะ <laughs> ซับน้ำลายไม่ไหว ขนาดมากับสามีนะ <laughs> นางไม่รู้ว่าเราพูดถึงอะไรนะคะ ก็เจ้ากันไปนะ แต่ว่าผู้บ่าวแบบหล่อๆเยอะๆทั้งนั้นเลย ทุกคน ถ้าอยู่เมืองไทยหาแฟนไม่ได้ ไม่มีใครสนใจ เราไม่เป๊ะไม่ปังฝรั่งค่ะ ฝรั่งเขาชอบแบบว่าสไตล์แบบเป็นตัวของตัวเอง มั่นๆ สวยในแบบของเรา แล้วก็ถ้าคุณร้อนใช่ไหมคะ ร้อนเงิน <laughs> ร้อน ไม่ใช่ ร้อนอากาศมันร้อนย้ายประเทศค่ะคุณ ฝรั่งเศสอากาศกำลังดีมาก ไอ้ขอบอกเล่าเท่านี้แหละจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ